สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรมีอเวบซา
ดิฉันนางสาวอะห์ลันมายิซา
พวกเรามาจากคณะวิทยาการอิสลาม สาขาอิสลามศึกษาและกฎหมายอิสลาม
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนออกเดินทางไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวที่อยู่รอบตัวเรา บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป แต่มองลึกลงไปจะพบกับความหมายที่มากกว่าที่เห็น
ป่าในเมืองมอปัตตานี โครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนใจกลางเมือง ภายใต้หัวข้อหลัก สามป ปลอดภัย ปลอดขยะ และปลอดมลพิษ ที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติสำหรับประชาชน แต่ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์ระบบนิเวศ และท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ และแนวกันลมธรรมชาติให้กับพื้นที่ ที่นี่คือ ป่าในเมือง ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ตำบลรูสามิแล
อำเภอเมือง
จังหวัดปัตตานี
ป่าในเมืองมอ ปัตตานี เกิดจากโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนระยะยาวที่ต้องการสร้างแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศใจกลางเมืองปัตตานี ความสำคัญคือเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติสำหรับประชาชน เป็นแหล่งอนุรักษ์ระบบนิเวศ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ และเป็นแหล่งกำบังคลื่นลมธรรมชาติให้กับพื้นที่ โครงการป่าในเมือง เป็นโครงการระยะยาว สิบ ปี ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลนให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การสร้างเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สร้างจุดชมวิวและหอดูนก รวมถึงการปรับปรุงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อให้ผู้คนเข้าถึงและสัมผัสธรรมชาติป่าชายเลนได้สะดวกยิ่งขึ้น ความสำคัญ แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ เป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป การอนุรักษ์เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการอนุรักษ์ป่าชายเลนและระบบนิเวศที่สำคัญของพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ที่ปลอดภัย สงบ และสวยงามใจกลางเมืองปัตตานี
ประโยชน์ต่อชุมชน เป็นแหล่งสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนให้กับชุมชน และเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้ด้านป่าชายเลน ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม เป็นที่พักอาศัยของนกนานาชนิด และเป็นกำแพงธรรมชาติที่ช่วยป้องกันคลื่นลมมรสุม ที่นี่รับรองโดยองค์การบริหารจังหวัดปัตตานี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สิ่งแวดล้อมบริเวณแหล่งท่องเที่ยวมีความสำคัญที่ต้องได้รับจิตสำนึกและความใส่ใจจากผู้มาเยือน โดยหลักการสามป เพื่อสิ่งแวดล้อมบริเวณแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หนึ่ง ปลอดภัย นักท่องเที่ยวควรปฏิบัติตามคำแนะนำต่างๆ อย่างเคร่งครัด เช่น ป้ายจราจร ป้ายคำเตือน และประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและนักศึกษา โดยเฉพาะการขับรถอย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายและอุบัติเหตุ สอง ปลอดขยะ เมื่อขยะตามแหล่งท่องเที่ยวมีปริมาณมากเป็นหน้าที่ของนักท่องเที่ยวที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสถานที่ โดยการทิ้งขยะให้ถูกที่มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามคำแนะนำในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวของประเทศ สาม ปลอดมลพิษ ปลอดมลพิษป่าชายเลนที่ปราศจากสารเคมี ควัน กลิ่นเหม็น ของเสีย และฝุ่นละออง มีต้นโกงกางอุดมสมบูรณ์ มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลาย และสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด อากาศบริสุทธิ์ ตลอดจนเป็นเกราะป้องกันชายฝั่ง และช่วยลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้นะคะจะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า
เราอยู่ที่ป่าชายเลนนะคะ วันนี้พวกเราจะมาเก็บขยะนะคะเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
เก็บขยะนะคะ แวดล้อม
แต่ที่เนี่ยก็มีสิ่งที่น่าเศร้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเวลาที่นักท่องเที่ยวอ่ะมาเที่ยวหรือว่ามาเดินเล่นอ่ะจะเป็นยามเช้าหรือว่ายามเย็นอะไรก็ตามนะคะ ก็คือจะมีคนที่ทิ้งขยะนะคะ ไม่เป็นที่ มันก็เลยจะทำลายสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเออจะเป็นเช่นพลาสติกขวดน้ำแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะเออเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจทำลาย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็
สัตว์เล็กๆนะคะ ที่อยู่ รอบๆบริเวณนี้ได้นะคะ
รอบๆบริเวณป่าชายเลนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในป่าชายเลนเนี่ยจะมีขยะประเภทไหนบ้างแล้วก็อะไรบ้างนะคะ
มาดู ขยะ
ตามมาดูกันเลยค่ะ อ่านี่นะคะจะเป็นขยะนะคะ อ่า จะเป็นขยะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยกินแล้วทิ้งนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นสภาพแวดล้อมที่คนมาเที่ยวหรืออะไรแบบเนี้ยกินแล้วทิ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมีผลเสียต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบๆบริเวณแล้วก็ อ่านะคะ
เรามาดูความสมบูรณ์ของธรรมชาติกันนะคะ
เรามีส่วนที่น่าเศร้า แต่เราก็มีส่วนที่ดีและก็ส่วนที่สมบูรณ์อยู่นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะจะเป็นเอ่อจะเป็นต้นอะไรอะต้นโกงกางนะคะ ที่สมบูรณ์แล้วก็แบบดูนะคะลำต้นก็คือจะ
แบบทำไมสมบูรณ์ ตอนนี้นะคะ เราเจอขวดอีกหนึ่งขวดนะคะ นี่เลย
ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรากโกงกางที่สมบูรณ์นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัศวรรณ ลาเต้ จบจากคณะศึกษาศาสตร์เอกศิลปศึกษาครับ
บิสมิลลาห์ครับก็ผมอาจารย์ฮุไซฟะห์จากคณะวิทยาการอิสลามสาขาอิสลามศึกษาและก็กฎหมายอิสลามนะครับ
สวัสดีครับ ผมฟิซาร์จากเพจฟิซาร์บล็อกครับ
ที่มาเลือกมาถ่ายที่นี่เพราะว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่รู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เรียนที่นี่สี่ปีครับ
ก็เลือกที่มาเดินเล่นในที่นี่ก็เนื่องจากว่าหนึ่งก็คืออยู่ในมหาในรั้วมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมาเดินเล่นมาสู่บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศที่สงบนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การมาสงบสติอารมณ์ แล้วก็มาพักผ่อนยามเย็นนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการคนที่เป็นอาจารย์อย่างผมเนี่ยมาสมมติว่ามาพักผ่อนมาดูธรรมชาตินะครับ
เวลาผมมีวันหยุดผมมักจะมาที่ปัตตานีบ่อยครับ เพราะว่ารู้สึกชอบสังคมที่นี่ แล้วก็ที่นี่มีเป็นธรรมชาติสวยงามแบบนี้ มีพระอาทิตย์ตก แล้วก็อยู่ในมหาลัยด้วยรู้สึกปลอดภัยดีครับ
ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำให้กับหลายๆคนเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเดินมาแถวๆนี้เพื่อมาชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ก็เชิญชวนนะครับชุกรันญะซากัลลอฮุค็อยรอน
สำหรับใครที่แบบมาเที่ยวปัตตานีนะ ผมมองว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของปัตตานีเลย ก็คือถ้าเรามาเนี่ยแล้วเราไม่ได้มาที่นี่เหมือนมาไม่ถึงนะ ก็คืออยากให้มาเช็คอินอ่ะ อย่างน้อยได้มาสัมผัสธรรมชาติ มีทั้งป่า มีทั้งสีเขียวๆ สบายตา แล้วก็มีทะเลด้วยนะ มีพระอาทิตย์สีฟ้า สีส้ม มันทุกอย่าง perfect มากครับ เวลาแบบมากับคนที่เรารักอะไรเงี้ยจะดีมากเลยนะ
ป่าชายเลนไม่ใช่พื้นป่าเล็กๆ ที่ติดริมทะเล แต่เป็นเส้นเลือดของระบบนิเวศชายฝั่ง การรักษา ฟื้นฟูป่าชายเลนคือการปกป้องสิ่งมีชีวิต ทั้งธรรมชาติและมนุษย์
ทุกก้าวเล็กๆของเราที่ช่วยดูแลป่าชายเลน คือการลงทุนเพื่ออนาคต มาร่วมกันรักษา และเรียนรู้จากป่าชายเลน เพราะนี่คือมรดกของธรรมชาติ ที่พวกเราทุกคนต้องปกป้องค่ะ
ธรรมชาติไม่ได้สปอย แต่ถ้าเราไม่รักษาอาจจะเจ๊งได้ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ที่หมายแล้วนะคะ
เราชมทะเลนะคะ
Ni baik ni, tengok ni, baik ni. Tengok kaki ku ni duduk sini.